สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นแค่ติ่ง
แต่อยากติดว่า
สวัสดีค่ะเบบีค่ะ
กันนะคะ
แอนค่ะ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมา react ซีรีส์
อืม
เรื่อง
กี่หมื่นฟ้า YourSkyOfUs ค่ะ EP ที่1นะคะ
EP ที่หนึ่ง
ใครยังไม่ดูอย่ามา spoil นะจ๊ะ
จะมา
ใครดูแล้วอย่ามา spoil
ก็ยังใครที่ยังไม่ใครที่ยังใครดูที่ดูแล้ว ใครที่ดูแล้วอย่ามา spoil นะจ๊ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูจ้า
ใช่จ้ะ
เราก็หลบเลี่ยงกันสุดๆ มา เราอยากดูแล้วเนี่ย ไปดูเลย
เออ
ไปดูกัน
ดีกว่ามา
ไป
เลย
ผมชื่อที่รัก รักนิรันดร์ใครๆก็บอกว่าชื่อนี้เหมาะกับผมมากที่สุด
หน้าแต่ละคนยิ้มหมดเลยนะ <laughs> เห็นแล้วยิ้ม น้องยิ้มเราก็ยิ้ม
สวัสดีครับ
ฉันหัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องที่รัก
งงมาก
ไปกันนะครับ บ๊ายบายครับ ครับผม สวัสดีครับ
ชอบภาพเก็บนี้ที่เขาทำปากอีก
รับอะไรดีคะ
เอา อเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งครับ
ได้จานร้อนๆเนาะ
ช่วยเขียนให้ผมด้วยได้ไหมครับ
เขียนว่าอะไรคะ
ว่า คุณท้องฟ้าสู้สู้ซอโซ่นะครับ แล้วก้อนเมฆ2อันหัวใจ14ดวงด้วยครับ
หัวใจ14ดวง
หนูเขียนเองเลยลูก เดี๋ยวพี่ไปทำกาแฟรอ
ทำไมต้อง14ดวงอะ
เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
วาเลนไทน์เหรอ
รักมาก
แล้วทำไมต้องแค่14อ่ะ100ดวงไม่ได้เหรอรักมากๆอ่ะ
ๆรอยดวงพื้นที่ไม่เยอะหรอก
เขียนนาน
ได้แล้วจ้าอเมริกาโน่ร้อน คุณท้องฟ้าสู้สู้
ขอบคุณครับ
สู้ สู้
อันนี้ชื่อใครคะ
แตนครับ
ก็ว่าไป
เดี๋ยวแฟนรอ
ไปแล้วครับ ขอบคุณครับคุณน้า
จะติดตรงเนี้ยเรียกกูนะ
ผมอะชอบชื่อตัวเองมากๆ โดยเฉพาะตอนที่คนหนึ่งเรียก
โอ้โห
โอ
พี่ป้า
้
มีคุณท้องทะเลอ่ะใช่ไหมคุณท้องทะเลฮะ
ใช่
เออ
นี่มันแสงอะไรอ่ะ
ออร่าของความเป็นพระเอกไง
ความหล่อแบบฟุ้งซ่านความหล่อสาธารณะ
ไม่ในสายตาของที่รักไงว่าแบบเป็นแบบนี้ วิ่งไปชนเขา คือวิ่งไปชนเขาไง
ไปฉันหอมแก้มละอะ
อุ้ย
เขาไม่หอมแก้มเขามากกว่า เขามากกว่าหอมแก้มค่ะ
การหอมแก้มอีก
บ้า
โกโก้ของ
มหาลัยเด้
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยความรัก
อยากกินโกโก้
โกโก้ของคุณท้องฟ้าอร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
อืม
แฟนใครน่ารักขนาดนี้ครับ ก็แฟนของคุณท้องฟ้าไงครับ
เอ้าไอ้ฟ้า มึงดูอะไรอยู่วะ
อ๋อ กูกำลังดูของขวัญวันเกิดให้รักอยู่อะ แต่คิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรดี
ให้กูช่วยไหม เอาเป็นเสื้อคู่ เป็นแฟนกันต้องมีของคู่กัน
เสื้อคู่มันธรรมดาไปปะวะ ใครๆก็มี
โดนเมียปวด
รองเท้าคู่เกงคู่หมวกคู่แว่นคู่
เออ
มึงเอาสักอย่าง
ทำไมกูต้องเลือกได้วะ ในเมื่อกูซื้อได้ทุกอย่างอยู่แล้วอะ เอาอย่าง
รวยอะ
ครับ เลยสุดๆเป็นสุดๆเลย
เวอร์เกินไปน้องมันจะไม่เก่งเหรอวะ มึงลองให้เบคช่วยเลือกปะ
กูว่านะ เอาแบบจริงใจไหม ลองเป็น ทำเค้กไหมเค้กแบบทำเองอ่ะ
มันจะอร่อยไหมอ่ะ
ถ้ากูทำมึงจะอร่อยไหม
มันจะอร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อย
เออ
บีของเขาอร่อยอยู่แล้ว
มาบงมาบี
เสือสิ้นลายว่ะ
ครับ
เขิน
เค้กน้อยฟ้า
ของมึงอ่ะ มันแต่เล่น โอ้ย
บี
อันนี้โอ้โหหรือเปล่า
พวกมึง อย่าลืมนะว่าเรามีเวลาแค่ 5 นาที ก่อนที่ไอ้ฟ้าจะพาที่รักมา
เออพวกมึงเชื่อมือกูได้เลย เดี๋ยวกูจัดการเอง
เออ เชื่อมือบีกูได้เลย
โอ้ย
ไปบีลุย
หาอันนี้ปะ
เด็กๆ พี่ซื้อขนมมาฝากนี่
โอ้ ขอบคุณนะคะ
ลาปากแล้วงานนี้
พวกมึง
โอ้ยดีนะน้องๆที่น่ารักก็ได้กินเยอะ
ใช่ใช่ทานเลยทานเลย
ไม่มีพิรุธเลยมาครบแก๊งเลย
เนี่ยอันนี้ของอะไรนะ
พี่ๆทำอะไรกันเหรอครับทำไมอยู่กันเต็มเลยอ่ะ
เออใช่ พวกพี่ทำอะไรกันคะ หรือว่ามีแผนอะไรหรือเปล่า
ที่รักครับ
เราไปคุยกันตรงนั้นดีกว่า
จอยก็ฉลาดเวอร์
จริง
คุย
แบบ sense ดีเวอร์อะ
น้องพี่งงมากเลยนะ
ๆนี่รถโปรดเลย
แน่นอน
ผมไม่กินผมไม่กิน
ไอ้พวกมึง เรา มีนัดไปดูหนังกันไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้ว
เวลาแล้ว
แต่ละคนนั้นไม่มีนาฬิกาไม่ใช่เหรอ
เวลาละ
ถึงเวลาละ
ไปกันก่อน
ตรงนั้นตรงนั้น
ห้ามไปไหนด้วย
เออเลยทีเดียว
มึงว่าพวกพี่เขาแปลกๆปะ
ก็แปลกกันทุกคนอ่ะ
จากใจอะเนี่ย
กูว่าอย่างนี้กูต้องสืบละ
เออ
โอ้ดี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 
ปกติแม่งก็เป็นคนฉลาดนะ
ดีมาก
แต่พอเป็นเรื่องรักๆที่ไรทำไมมันโง่จังวะ
ไปว่าคนอื่นเขาเมื่อกี้ตัวเองเนียนมากมาก
เราว่านะ
ก็หัวเรียวไม่มีสิทธิ์พูดค่ะ
ถ้าปล่อยให้ฟ้ามันคิดเองเนี่ย มีหวังความแตกก่อนแน่เลย
เออน่ารัก
กูเอง คือพี่มีเรื่องอยากปรึกษาหน่อยอะ
พี่เวฟจะปรึกษาอะไรเหรอครับ
พี่อยากทำเซอร์ไพรส์ให้ดอมอะ
เซอร์ไพรส์เนื่องในโอกาสอะไรครับ
โอกาส โอกาส โอกาสวันครบรอบไง
แต่พี่เวฟกับพี่ดอมเพิ่งผ่านวันครบรอบไปเมื่อไม่นานมานี้นี่ครับ
เออ ใช่ คือไม่ คือมันไม่ใช่วันครบรอบแบบปกติ คือมันเป็นวันครบรอบที่พี่อยากเซอร์ไพรส์เนื่องในโอกาสที่พี่กับดอมจับมือกันครั้งแรก
เออ
เออ คือตอนนั้นน่ะที่รัก คือพี่ยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้อยู่เลยที่รักว่ามันแบบ fulfill หัวใจพี่มากๆ พี่ก็เลย
ที่รักต้องแบบเป็นคน
ตากันครั้งแรก
สำคัญที่
วันครบรอบที่ดูหนังครั้งแรก
นั่นแหละ
ความลับอะไรต้องเป็น
ที่รักคืองงแล้วนะ
ดีที่จะ
ยิ่งกว่าฉันอีกเหรอฉันว่าฉันข้างรักแล้ว
ไปกิน
พี่ฉันยิ่งกว่า
ไปดูหนังทำ activity ดำน้ำดูปะการังทำอาหารนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
รักว่าถ้าอยากให้มันโรแมนติกหน่อยก็เป็น ให้ดอกไม้ดีไหมครับ
เอาสมุดมาจดเหมือนตอนที่รักถามเลยว่าเป็นแฟนกันต้องทำยังไง
ที่รักชอบดอกไม้เหรอ
ที่ถามพี่เว็บอะ
หมายถึงดอมก็ต้องชอบดอกไม้เหมือนกันแน่ๆเลย เออ ดีนะดีนะดีนะมีอะไรอีกที่รักบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รักทำให้อะอะไรก็ชอบหมดแหละ จะให้ดอกไม้ลูกโป่งหรือจะเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักก็ได้
เดี๋ยวกูจองร้านอาหารทำเซอร์ไพรส์เลย
โอ้ยเฮียฟ้า
หายเครียดแล้วเนาะ
แต่เรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดให้รักเนี่ย
ปีแร กคบกัน ก็ร้านอาหาร ปีสอง
ต้องเป็น
คือเรือสำราญแล้วนะ
ห้ามให้ที่รักเด็ดขาด
เอาดี
เออแบงค์เนี่ยต้องจับตัวแล้วเนี่ย
อุ้ยหนูไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ
ถ่ายอะไรปะเนี่ย เอาละพี่รุดมาก คุณต้องวิ่งไปจับแล้ว
ๆคนตั้งท่า
ชิบหายแล้ว ฮัลโหลมึงกูสืบได้ละ เจอกันที่ห้องไฟเดอร์ชั้น2นะ
ก็บอกมันเลยดิ
เรื่องนี้ต้องขยาย
ไม่ได้เมาส์ต่อหน้ามันกว่า
เหมือนเราอยู่นะพี่ใช่ต้องร้องต่อหน้า โทรเมาไหม
ไม่ได้
ไม่ถนัด
รถ
เบดอมมึงลงไปข้างล่างนะมึงสองคนมากู
โอ้ย
โอ้ยลูก
ตัวก็แค่นั้นนะเนาะ
อยู่ทำไม
จับได้ไม่ได้ โอ้ย
ไอ้จอย เฮีย1 คูณ 1เป็น100
อย่าพูดนะมันเป็นความลับ
จอยเป็นเพื่อนคุณเปล่า
รีบเอาของแลกเปลี่ยนเร็ว
จอย พี่ขอร้อง
ร้องเพลงอะไรพี่
วันนี้เพื่อน
ชอบชอบ
พี่หมื่นฟ้ากำลังจะเซอร์ไพรส์วันเกิดที่รัก
จบแล้ว
ไปที่รักกัน
เอาละสนุกละ
สนุกอะไร
อุ้ย
ที่รัก
โอ้ยเริ่มหวานเกิน
อันนี้เราก็ยิ้มอ่ะอันนี้อะไรโอ้ค่ะ
อย่าเข้ามานะครับ อันนี้
โง่จังว่าโดนจับได้ ไปก่อนละ
แล้ว
มึงก็โง่ค่ะ ทำอะไรกันนะพี่ เฮ้ยช่วยกูด้วย
ใกล้ช่วยกูด้วย
น้องใกล้
กูไม่เล่นกับเมา ว่า พี่หมื่นฟ้าจะสบายวันเกิดที่รัก
ทำไมไม่ปิดปากโอ้โห
จบแล้ว จบแล้ว
จบละ
เออนี่ใกล้จะถึงวันเกิดเราแล้วนะอยากได้อะไรลูกของขวัญปีนี้
บ้านรถที่ดิน
รักไม่อยากได้อะไรเลยอะครับ รักแค่ขอให้ได้อยู่กับพ่ออยู่กับแม่พี่เบฟปู่พี่ฟ้าแล้วก็
สู้เราไม่ได้เลยอะ
รักก็ดีใจ
บ้านอย่างนี้เลย
ยิ่งโตยิ่งฉลาดยิ่งโตยิ่งปากหวานดีมาก
แต่เรียนอะไรขนาด
แล้วไงกับพี่หมื่นฟ้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับพี่ฟ้าใจดีแล้วก็ดูแลรักดีมากๆเลยครับ
พ่อเห็นลูกมีความสุขพ่อก็ดีใจ
รักมีความสุขมากๆเลยครับ แล้วก็อยากให้พ่อมีความสุขเหมือนกัน เออแล้วนี่พ่อกินอะไรหรือยังครับเดี๋ยวรักทอดไข่ให้ไหม
จะไปทอดทำไมล่ะแม่เขาก็ต้องทำกับข้าวไว้ให้พ่อไงทำไมอ่ะอะไรอ่ะ
เหมือนแม่จะงอนอะไรพ่อไม่รู้
ฮะอะไรงอนอะไรนะเมื่อไหร่
อะไรละทีนี้
แม่เหมือนจะงอนตุ๊บป่องนะครับ
จริงปะเนี่ยคือหลอกพ่อใช่ไหม
ป้า
แกบังอาจหลอกพ่อใช่ไหม
ไม่ใช่
รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไรยังจำได้ป่ะตอนเป็นเด็กแกจะต้องโดนจักรจีจนตาย
น่ากลัว
อย่าหนีเจ็บแป๊บเดียวเจ็บแป๊บเดียว
พ่อลูกที่น่ารัก
จี
น่ารัก จักรจีจนตายบอกมัน
อันนี้บ้านจริง
อ๋อว่าจริงอ่ะ
อันนี้บ้านจริงไอ้ก็ตายได้
เนี่ย
ไม่บ้านจริงเหรอ
ไม่ว่าจริง
พี่ฟ้าครับ
สนุกเลย
เมื่อกี้พ่อถามรักด้วยว่ารักอยากได้อะไรวันเกิดไหมรักเลยบอกว่าแค่ได้อยู่กับทุกคนรักก็มีความสุขนะครับ แล้ว
ช่วยเขาจัดงานก่อนเนาะ
ตอนไหนล่ะครับ
ชุ่มชื่นหัวใจเนาะ
พี่กำลัง
ฟ้าดอกไม้
พี่ฟ้าครับเสียงคันนี้เหรอครับ
ครับสงสัยลีคุยโทรศัพท์กับ
น่ารัก
ใกล้อยู่เลยเสียงดัง
งั้นพี่ฟ้ารีบไปร้านนะครับ
คนอื่นได้มันน่าสงสัย
ขับรถดีๆนะ
ใกล้ปุ๊บไม่สงสัย
กลับบ้านดึกด้วยรักเป็นห่วง
น่าสงสัย
ครับ ตอนนี้พี่กำลังจัดเอกสารอยู่ครับ เดี๋ยวพี่รีบกลับบ้านนะ
โอเคครับ ตั้งใจทำงานนะครับ สู้สู้บ๊ายบายครับ
ครับ
โคพี่ฟ้าไม่รู้ว่าคุยกับรักอยู่ ผมจะถามว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยพี่สั่งเพิ่มอีกเหรอ พอแล้วมั้ง
เออกูว่าพอเหอะมึงไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้ว อีกนิดจะเป็นงานสวนประจำชาติละ
จริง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 
จริงอย่างที่เธอพูด
จริงจริงจริง
ไส้อ่ะ
เออ ก็ได้ก็ได้
เกินจริง
เหลือเยอะไหมครับ มีอะไรใกล้ช่วยไหมครับ ก็เหลือจัดลูกโป่งนิดนึงครับ พี่ไม่อยากให้มันดูโล่งไป
ช่วยเป็นแฟน
แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ
เป็นแฟน น้องพี่หน่อยได้ไหม
โอ้โหชมเกิน
เดี๋ยวใกล้ช่วยนะครับ
ดูสายตาที่มองดิ แล้วดูสายตาที่มองพี่
มองอะไรมองอะไรเออ
ตอนนี้ของผมนะ
เออ เห็นนะ จอยบอกทำอะไรอะ
แล้วดูสายตาที่เขามองแค่ดิ
มันยังไงอ่ะ
สั่งไปเครื่อง ตั้งหลายบอกเบฟยัง ไปพาที่รักมากี่โมงอะ บอกอะ เออ ดีแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันด้วย
เอ้าทำหน้าไม่พอใจเพื่อ งานคุณค่ะ งานการคุณค่ะ
คุณสั่งมาเป็นโทนแบบ
นี่ช่อดอกไม้
ส่วนปรึกษาแหละ
กุหลาบแดง
เฮ้ยคุณท้องทะเล
โชว์คุณท้องทะเล พี่เบฟ
อยากให้มีสปอตไลท์ข้างหลังอะ แบบ
ใช่ไหม
เออชายมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
Happy birthday
เบอร์
Happy birthday
ที่รักของพี่
เขินอะ
อธิษฐานสิครับ
สาธุขอให้ได้เงินได้ทองขอให้ได้ความรักดีๆ เอามีอยู่แล้ว
อุ้ย
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มันเป็นคอปเนาะ
เทียนไม่ดับ
ก็ตลกเกิน
ยิ้มเยอะๆได้ทำในสิ่งที่เรารัก
เอามันได้หมดเราไม่
แล้วก็
ก็เผื่อพี่เขาจะเพิ่ม energy ให้กับน้องไง
พี่จะคอย support
เป่าด้วยแหละ
ตลอดนะ
จะคอย
ขอบคุณมากนะครับพี่ปา
เฮ้ย
พี่รักที่รักนะครับ
เฮ้ย จะมาว่าบอกรักกันอย่างนี้นะเขินดิ
เขินอ่ะ
ว่าแล้วทำไมพี่เบฟถามอะไรแปลกๆ ที่แท้ก็เป็นแผนของพี่ฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นแผนพี่เอง
แล้วที่รักรู้ไหมไอ้ฟ้าเนี่ยมันเครียดมากเลยนะ ไอ้ฟ้าคิดหัวแทบแตกเลยว่าจะให้อะไรน้องที่รักดี
พี่ฟ้าจะให้อะไรรักก็ชอบหมดแหละครับ
อืม
เพราะว่ารักรักพี่ฟ้า
เอ้ย
ม้วนขึ้นแล้วมั้ง
แฟนของพี่น่ารักที่สุดเลยครับ
คนพวกข้างหลังไม่จำเป็นละ
ไม่พวกเราไม่จำเป็นเลย
เขามาเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่อ่ะ
เออ
เรามาปาร์ตี้กันดีกว่า
มาโซจานจอยกับไทยกับอะไร
ไทย
กับไทย
เขาก็เป็นเพื่อนแบบ
ขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับ วันนี้รักมีความสุขมากเลย พี่ดีใจที่ที่รักชอบนะครับ ไม่ได้แค่ชอบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่รักเลย
แต่รัก
เลย
รักเลย
รักเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เกิดมาให้พี่ได้รัก
โอ้ รู้สึกได้เต็มเต็ม
พี่ฟ้าครับ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้พี่ฟ้า นอนกับรักได้ไหมครับ
อืม
เออรักหมายถึงนอนเป็นเพื่อนรักที่นี่อะครับ
โอเคมีเหตุผล
อ๋อ
ถามจริง
ก็มีรับได้
มีเหตุผลแล้ว
มีเหตุผลเลยเหรอ
เหตุผลเลย
พ่อแม่ก็อยู่บ้านบอกให้นอนเป็นเพื่อน เออ
เพื่อนไงในห้องนอนคนเดียว
โอ้โห
น่ารักจังเลยครับพี่ฟ้า
น่ารักจริง
น่ารักน่ารักไหมครับ
เฮ้ย
มันชื่นใจ
น่ารักอ่ะ เอา
เอาพ่อแม่อยู่บ้านนะลูก
ดึงเขาเองด้วย
พี่สาวก็อยู่ข้างห้อง ไม่ มันเป็นได้วะ
น่ารักครับพี่ฟ้า
สิบกระตุกกระจิกกระตุกกระจิกอีได้กะ
ไปสิครับ
ถ้าสิงโตถ้าเสือน่ารักขนาดนี้อุ้ยกินเลยค่ะ
ฝันดีนะครับ
กินหนูเลย
ฝันดีนะครับคุณท้องทะเล
เฮ้จบไปแล้วนะทุกคนกับ
กี่หมื่นฟ้า YourSkyOfUs
EP 1 ค่ะ
เย้
ถามก่อนว่ารู้สึกอย่างไร รู้สึกยังไง
รู้สึกน้องยังคงน่ารักเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย
รู้สึกเงี้ย
อืม
เรารู้สึกมัน หอบแบบ หอบมากกว่าเดิมอะ
เออ
เขาขยันเสิร์ฟนะ EP นี้
จริง
เสิร์ฟแบบไม่ยั้งไม่หยุดไม่หย่อน เอะอะ ไม่บอก เอะอะไม่บอก ไปดูเองค่ะ ใครที่ยังไม่ดูเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเรามัน spoil นะ เออ ไม่ได้
ก็ spoil อยู่
เฮ้ย จะบอกว่าน่ารัก ใช้คำว่าน่ารักได้สิ้นเปลือง ใช้คำว่าสดใสได้สิ้นเปลือง
จริง
อ่ะ
จริง
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นใคร
จริง พอน้องยิ้มมาเราก็ยิ้มตาม เป็นความสดใสสิ่งหนึ่งในชีวิต
เออ เป็นซีรีส์ที่เราสามารถกลับไปดูซ้ำได้เรื่องนี้
จริงจริง
แต่จะบอกจะถามว่าใน part ของแบบ ถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกแฟนอะคิดว่าอยากจะเลือกใคร ในบรรดาสามคู่ใช่ไหมก็จะมีใครนะมีพันลีพันลี
พันลีใกล้ใจ
เลียว
ใช่อ่า
เออ
พันลีใกล้ใจ
แล้วก็เลียวเฮียแล้วก็
มีเดียวเฮีย แล้วก็ที่รักหมื่นฟ้าหมื่นฟ้าที่รักเอ
อ่ะ เอ อ
อ
อยากถ้าเราอยากมีแฟนเราอยากมีแฟนประมาณไหน
อยากมีแฟนแบบเดียว
โอ้
ใช่ไหมเราก็เหมือนกันดูเป็นคนเราเป็นคนพิเศษ
ย
ตกเฟรมแล้วตกเฟรมแล้วตกเฟรมแล้ว
เลย รู้สึกอยากมีแฟนเป็นเลียวอ่ะ
คือที่อยากมีแฟนแบบเป็นเลียวอ่ะเพราะ
ไหนยังไง
เออ
ว่า
ยังไงสิ
สายตาที่เลียวมองเฮีย
อืม
หรือแบบตอนที่เขาแบบแกล้งเฮียอะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่หมู่มวลความรักที่แบบออกมาคือแบบเหมือนสายตามันชัดมาก
เอาจริงๆแบบคิดอยู่ว่าอูอูเล่นดีเกินหรือว่าอูอูเล่นเป็นตัวเอง
น่าจะเป็นตัวเองอ่ะ
แยกไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันมีบางจังหวะที่แบบเหมือนเขาเล่นกับน้องใช่ไหม
อ่าอ่า
เออ
แล้วเขาก็ยิ้มอ่ะ
ใช่ไหมมันเห
ใช
มือนกับ
่
คนหลุด character คือไม่ใช่เลียวแหละอันเนี้ยอูอูนะเนี่ย
จนแบบว่าบางทีก็สงสัยหรือว่าเอ๊ะหรือว่านิยายมันเป็นแบบนี้
เออ
เออ
เอ้ย
หรือเปล่าเอ
เอ้ยยังไง
เออ อะไรอย่าง
อ
สิ
เงี้ยหรือว่าแบบเราอ่านแล้วแต่แบบว่าเรายังจำแบบ character เรียวไม่ได้แล้วแบบเขาเป็นแบบ
อืมอืมอืม
เออ
นี้เหรอ
อืม ก็ต้องไปติดตามกันทั้งในซีรีส์ด้วยในนิยายด้วยแหละ
ยังไงยังไง
เออ
เออ
อ่ะแล้วพี่
เอาเธอล่ะเธอ
เออ
บีอะ
ชอบไง
ฉันชอบเหรอฉันชอบพี่หมื่นฟ้า
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
คือมันพาแบบมันน่ารักแบบเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
อื
เออ
มากใส่ใจอย่างเงี้ยดูแลโอ้ยคือทุกอย่างคือยกให้หมดเลย
เออ
สำหรับเรา เราคือต้องแบบพี่เลียวค่ะ
เออชอบชอบชอบสายตาของอูอู
เขิน
อืม
จริงแบบว่า
อืมอืม
มันเป็นสายตาที่แสดงออกว่าแบบ
ฉันรักเธอนะ
เฮ้ย เอ
ฉันข้างรักเธอ
อเออจริง
ทุกอย่างฉันยอมที่เธอคนเดียว
จริงสายตาแบบมันสื่อดีมาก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 ๆจริงๆเออ
อย่างเงี้ย อืม
เอาจริงๆ
ยังไม่ก็อย่างที่บอกว่าแยกไม่ออกว่าเป็นอูอูหรือเป็นเลียวแบบ
อืมแต่อีกคนนึงก็ชอบเลยก็คือพันลีอ่ะ
เออ อ่
อ่า
อ่าเขามีความแบบแอบห่วงเราเบาๆ
า
เออ
เออ
แต่เราไม่เห็นนะมันเป็นการห่วงที่ไม่เห็นนะก็เลยแบบยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ใกล้ ใกล้ใจแบบเอ๊ยยังไงหรออย่างนี้อยู่
เขิน
เออ แต่ใดๆคือน่ารักทั้งหมดน้องๆเล่นเก่งมากก็
ใช
อ่าใช่
ไม่
่
แล้ว
คิดว่าเป็นแบบเรื่องแรกๆของน้องนะเนี่ย
อืม
อืมจริง
เออ
อืม
จริงจริงอ๋อแล้วก็ ที่ไม่ลืมที่จะต้องพูดถึงก็คือเป็น part ของครอบครัว
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่พ่อกับที่รักแบบคุยกันมันเป็นการแสดงมวลที่แบบ
อืม
มันน่ารักมากเลยแบบเป็นแบบกิมมิคของครอบครัวที่แบบเขาเลี้ยงดูกันมาแบบอบอุ่นคุย
อืม
อืม
กันทุกอย่างชอบมากเลยอ่ะ
อืม เรา
จะโดนอะไร
ไปดู
เนาะจะโดนปูหนีบหรือเปล่านะ
<laughs> น่ารักมากน่ารักมากเป็นแบบว่าเป็นความรักครอบครัวที่แบบยังเหมือนกันคุยกันทุกเรื่องคุยกันได้หมดจริง
แต่ใดๆคือสิ่งหนึ่งที่ฉันแบบรู้สึกว่ามันเวอร์วังอลังการ
ประทับใจ
โอ๊ยทำไมรวยอย่างเงี้ย คือ
การจัดวันเกิด
จัดวันเกิดใช่ไหม
อันนี้คิดเลยนะแล้วแบบปีต่อไปอ่ะ จะต้องจัดยังไงอ่ะ จะต้องแบบเป็นอะไรนะเรือยอชต์ใช่ไหม
ใช่เรือยอชต์เรือสำราญอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องเหมารีสอร์ทเหมาโรงแรมจัดแบบต่อไปต้องเชิญคนแล้วหรือเปล่า
เออ อันนี้คืองานปีแรกนะ
จริง
ปีแรกยังข้างขนาดไหน
จริง
ปีต่อไปจะขนาดไหนแม่
จริง
เรือยอชต์ต้องเข้าแล้วล่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าเขาซื้อได้ทุกอย่างนะเพื่อน้องที่รัก
เออ
เขิน ใช่เขินเอาง่ายๆถ้าถามว่า EP นี้เรามาอวยกันมากเกินไปหรือเปล่า บอกเลยว่าอวย
ก็อวยจริง
มันดีจริง
แต่ว่ามันดีจริงนะ ถ้าแบบว่า เพราะว่ามันเป็นซีรีส์แบบ feel good ไม่ต้องคิดมากอะไรเลย แบบมาดูแบบเบาๆสมองดูแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดีเลย เพราะว่ามันไม่มีแบบดราม่าเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ดูแบบเป็นแบบว่ามีเหตุมีผล
ไม่มี
ในตัวละครของตัวละคร
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเอา
ก็คือมาดูความรักหลังจากที่
เขาพัฒนาใช่
The End ของไปนั้นไปแล้วว่าเป็นยังไง
จริง ๆ ถ้าใครแบบกลัวดูไม่รู้เรื่องกลับไปดู EP แบบแรกๆเวอร์เขาเรียกอะไรเวอร์
อืม เวอร์ชัน
เนอะธรรมดา เออไม่ใช่
ธรรมดาก็ได้ธรรมดาก็ได้
ใช่ไหมเออธรรมดาก็ได้อะก่อนแล้วค่อยมาดูอันนี้นะ เพื่อสนับสนุนน้อง
อืม
น้องจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานดีๆออกมาให้เราอย่างนี้อีก จะบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่น้องทำได้ดีมากๆ
อืม
ดีมากๆเลย แล้วก็
จริง
รอดูเรื่องต่อไปจะลองติดตามน้องๆเลยอะ
แล้วก็ชอบความ continue นะที่แบบว่าน้องทุกคนแบบยังไม่ลืม character ของตัวเองอะเพราะว่าก็เคยเห็นซีรีส์หลายเรื่องแล้วเหมือนกันที่แบบว่าพอต้องมีภาคต่ออะไรเงี้ยความเป็นตัวเองอ่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมแต่แบบอันนี้รู้สึกแบบดีใจที่เฮ้ยทุกอย่างมันยัง
ใช่
continue ที่รักยังคงเป็นที่รักในสายตาเราน้องยิ้มเราก็ยิ้มเรามันเป็นความสดใสที่แบบออกมาด้วยตัวเองเลยแบบค่อนข้างประทับใจ
แต่เรารู้สึกว่า EP เนี้ย EP อันนี้นะ
เออ
พี่หมื่นฟ้าแบบเล่นหูเล่นตามากขึ้นแบบดูแบบมีความแบบตลกมากขึ้นแบบเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมดูแบบดูน่ารักขึ้นใช่ดูน่ารักขึ้นแบบ
เออ
ดูตลกอ่ะไม่อยากจะพูดแต่แบบว่า ไปดูบอกเลยว่าสนุกสนุกมากๆอ่ะดูได้ยังไงบอกเขาไปสิ
เออ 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 ก็อันนี้เป็นที่เรามา react นะคะ ก็คือเป็นกี่หมื่นฟ้า YourSkyOfUs นะคะ ก็คือสามารถรับชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 นะคะ
หรือ
และชมย้อนหลังค่ะ ได้ทางเป็นเวอร์ชัน uncut นะคะ ได้ทางไอชีอีเวลา 5 ทุ่ม 15 นะคะ
รับรองว่า ถ้าใครเป็นเบาหวานแล้วเป็นเข้าไปอีก
เออ
แล้วคุณจะฟินจนจิกหมอนค่ะ
เอ
ไปติดตามน้องด้วยให้กำลังใจน้องมากๆน้องจะได้น้องน้องๆก็จะได้มีกำลังใจ
ใช่
ใช่
ผู้ผลิตผลงานก็จะได้ผลิตผลงานออกมาดีๆมาให้เราดูอีก
ใช่แล้วก็พวกเราก็ขอฝากช่องเป็นแค่ติ่งแต่อยากติดWOWไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เนาะ ฝากด้วยได้ไหม
ด้วยนะคะ
เออ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะทุกคน
วันนี้เราพอหรือยัง
พอแล้ว
เราพอแล้วเนาะ งั้นวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ